สวัสดีครับ พบกับผมและรายการ Teachers Network หนึ่งในหลายรายการของโทรทัศน์ครู โดยสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาครับ รายการที่เป็นสื่อกลางในการรวบรวมเอาเครือข่ายของคุณครู รวมถึงบุคลากรทางการศึกษาและหน่วยงานต่างๆครับ และยังนำเสนอเครือข่ายที่น่าสนใจให้ได้ชมกันด้วย วันนี้ผมอยู่ที่พัทยาครับ มีการประชุมเชิงปฏิบัติการโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย แต่ผู้เข้าร่วมโครงการวันนี้ไม่น้อยเลยครับ เพราะเป็นคุณครูจากภาคกลางถึงกว่า 700 คน โดยมีวิทยากรเครือข่ายท้องถิ่นจากโรงเรียนนำร่องของโครงการนี้ครับ ซึ่งแน่นอนโครงการนี้จะสร้างนักวิทยาศาสตร์น้อยให้กับประเทศไทยในอนาคต จะทำได้อย่างไรที่มาโครงการมาจากไหน ไปหาคำตอบกันเลยครับ ครับและตอนนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยว่ามีที่มาอย่างไรรวมถึงความร่วมมือที่เกิดขึ้นของกิจกรรมในวันนี้ด้วยนะครับสองท่านครับแขกรับเชิญท่านแรกครับเป็นที่ปรึกษาสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับคุณวาทินีธีระตระกูลครับ อีกท่านหนึ่งครับเป็นกรรมการโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยและเป็นผู้เชี่ยวชาญการสอนวิทยาศาสตร์ประถมวัยและประถมศึกษาจากสสวทครับอาจารย์ชุติมาเตมียสถิตครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ ก่อนอื่นถามถึงที่มาของโครงการก่อนนะครับโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยมาถึงประเทศไทยมีโครงการนี้มาได้อย่างไรครับ
โครงการนี้นะคะเริ่มที่ประเทศเยอรมันนะคะ
ครับ
โดยที่เขามีจุดประสงค์ที่จะสร้างความรัก ในวิชาวิทยาศาสตร์ให้กับเด็กเขาให้เด็กไม่กลัววิทยาศาสตร์
ครับ ครับ
ประเทศไทยโชคดีค่ะ ที่เรามีองค์สมเด็จพระเทพท่านได้ไป ที่ประเทศเยอรมันและท่านเจอโครงการนี้
ครับ
ท่านเขาคิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่มีประโยชน์กับเราค่ะคุณแอดเพราะว่า
ครับ
ประเทศเราเนี่ยต้องการที่จะสร้างสังคมวิทยาศาสตร์
ครับ
และเป็นโครงการที่เด็กๆเนี่ยจะได้เลิกกลัววิทยาศาสตร์เสียที
จะมาสนุกกับวิทยาศาสตร์ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะจะได้มาสนุกกับวิทยาศาสตร์
อ๋อครับ
เมื่อท่าน เสด็จกลับมาถึงนะคะก็เกิดโครงการนี้ในประเทศเรานะคะ
ครับโดยนำรูปแบบมาจากเยอรมันนะฮะ
นำรูปแบบทั้งหมดมาจากเยอรมันนะคะแล้วท่านก็
ครับ
โปรดเกล้าให้มีคณะกรรมการ
ครับ
มีสพท.มีสสวท.
ครับ
นะคะแล้วก็มีภาคเอกชนด้วยนะคะ
ครับ
คือบริษัทนานมีค่ะ
ครับ
นะคะ โครงการนี้เมื่อสู่ประเทศไทยแล้วเนี่ยวิธีการดำเนินการเหมือนกับต้นแบบค่ะก็คือ
อ๋อ
จะมีการอบรมวิทยากรหลักเรียกว่า Core Trainer
ครับ
นะคะ
ใครเป็นคนอบรมให้ฮะ
ผู้เชี่ยวชาญจากประเทศเยอรมันมาค่ะในตอนแรกเนี่ยก็จะมี Core Trainer เนี่ยไม่เกิน10คน
อ๋อ
นะคะ
ฮะ
จากนั้นเนี่ย Core Trainer เนี่ยก็จะอบรมเครือข่ายนะคะซึ่งวิทยากรเครือข่ายนี้แหละค่ะคุณแอดที่จะลงไปสู่ครู
อืม อ๋อ
นะคะในโรงเรียนที่สนใจ
มาเป็นชั้นๆเลยนะครับจากผู้เชี่ยวชาญเยอรมันเดินทางมา
เป็นชั้นๆค่ะ ค่ะ
core trainer กันประมาณ10คนจากนั้นก็กระจายลงมาที่
ค่ะ
local trainer
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วอุปกรณ์นะคะ
ครับ
อุปกรณ์ก็จะเป็นต้นแบบมาจากประเทศเยอรมัน
กล่องนี้ไหมฮะ
ค่ะกล่องนี้ค่ะ
แบบนี้นะฮะอ๋อ
กล่องนี้มาจากประเทศเยอรมันนะคะแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็จัดทำนะคะ
ครับ อ๋อฮะภายในจะมีเป็นเอกสารเป็นเหมือนแผ่น
ค่ะ เป็นเอกสารมีส่วนหนึ่งก็คือเอกสารอย่างนี้นะคะ
ฮะ ครับ
สำหรับคุณครู
ครับ
ช่วยในการกิจกรรม
อ๋อฮะ
ในใบนี้จะตอบคำถามครูหมดว่าจะสอนอะไรสอนอย่างไรสอนเด็ก
ครับอืม
สอนแล้วเนี่ยเด็กจะทำอะไรได้นะคะในแผ่นเดียวเบ็ดเสร็จค่ะ
ครับ ครับผม
และนอกจากนั้นเนี่ยนะคะก็จะมีคู่มือให้คุณครูอีก
เป็นเล่มแบบนี้นะฮะ
แค่นี้ยังไม่พอเป็นเล่มอีกค่ะ
ฮะ
ว่าให้คุณครูเนี่ยจะจัดกิจกรรมยังไงมีหลักการยังไงนะคะเพราะฉะนั้นสมบูรณ์แบบค่ะ
ครับ ครับผม
นะคะ
อยากให้คุณวาทินีเล่าเพิ่มเติมครับพอมีรับสั่งมาแบบนี้อยากให้ไปถึงครูเยอะๆทางสพท.ดำเนินการยังไงครับที่ให้ครูมาอบรมครับ
สพฐเนี่ยมีพื้นที่บริหารหรือกระจายอำนาจอยู่เป็นเขตพื้นที่
ครับ
นะคะทั้งหมด183 เขต
ครับ
นะคะที่เป็นโรงเรียนที่มีอนุบาลอยู่นะคะ
ครับ
183 เขตก็เลยเป้าหมายก็ว่าเขตละ10 โรงนะคะ
ครับ
แต่ว่าสพฐนี่มีศึกษานิเทศผู้รับผิดชอบโครงการปฐมวัยอยู่
อืม
นะคะก็ให้เข้ามารับการอบรมในครั้งแรกเนี่ยเราจะอบรมในเรื่องของ LT นะคะที่ทางสสวทจะอบรมให้เนี่ย
ครับ LT คือ Local Trainer
LT ใช่ค่ะ
ครับ
กลุ่ม LT เนี่ยก็จะเป็นศึกษานิเทศกับครูผู้สอนที่มีศักยภาพนะคะเอาเข้ารับการอบรม
อืม ครับ อ๋อ ฮะ
เขตละสองคนนะคะเป็นสนแล้วก็เป็นคุณครูนะคะที่เข้ามาเข้ารับการอบรมเป็น
ครับ อืม
LT เพื่อที่จะไปพัฒนาต่อให้กับโรงเรียนทีนี้โรงเรียนเป้าหมายเนี่ยก็เขตละ10
ครับ
โรง
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้สพทก็จะมีกลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มทดลอง 830 โรงนะคะซึ่งจะมี
ครับ ทั่วประเทศไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็มาเข้ารับการอบรมในครั้งนี้ที่มีการอบรมนะคะ
ครับอย่างวันนี้ที่เราอบรมที่พัทยานี่เป็นครูจาก
ค่ะ
แถวนี้นะฮะ
ในกลุ่มเป้าหมาย
ในภูมิภาค
เฉพาะภาคกลาง
เฉพาะภาคกลางแสดงว่าในภูมิภาคอื่นก็จะมีเดินทางไปอบรม
ค่ะ ค่ะจุดต่อไปเป็นจุดที่สุราษฎร์ภาคใต้นะคะก็วันที่
ภาคใต้นะฮะ
13
ครับ
14 แล้วก็ที่เชียงใหม่ 19 20 นะคะแล้วก็ที่อุดร
ครับ ครับผมปีนี้ทำงานเป็นปีที่2นะฮะอยากทราบว่าปีแรกที่ได้ทำไปเต็มรูปแบบแบบนี้ไหมครับแล้วผลออกมาเป็นยังไงบ้างเด็กๆเมื่อเข้าโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ขึ้นมาแค่ไหนยังไง
นะคะ
นับว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นใจอย่างยิ่งนะคะ
ครับผม
ท่านประธานกรรมการเองคือคุณหญิงสุมนทา
ครับ
นะคะ พรหมบุญเนี่ยท่านได้ไป ลองติดตามผลที่จังหวัดน่านนะคะ
ครับ
จังหวัดน่านเนี่ยเป็นเด็กชายขอบอยู่บนเขานะคะ
อ๋อฮะ
ซึ่งน่าจะเป็นตัวแทนที่จะตอบคำถามได้ว่าเด็กๆเนี่ยสามารถสนุกสนานกับกิจกรรมนี้ได้นะคะ
ครับ เพราะเขาอาจจะยังไม่เคยได้
ใช่ค่ะ
ทดลองหรือว่าได้ใช้อุปกรณ์อะไรต่างๆมา
ไม่ได้เคยทดลองแล้วเด็กก็อยู่ในสภาพที่ มีความพร้อม
ครับ
สู้ที่อื่นไม่ได้นะคะ
ความพร้อมน้อยที่สุดนะฮะใช่ไหมฮะ
ท่านติดตามนะคะความพร้อมถือว่าน้อยเป็นเด็กชายขอบอยู่บนเขาก็มีนะคะ
ครับผม ครับ
ซึ่งเด็กสนุกสนานได้แม้กระทั่งเด็กซึ่ง มีความพร้อมน้อยนะคะ
เหรอฮะ
แล้วในขณะเดียวกันสสวทเองก็ติดตามนะคะ
ครับ
สสวททำ5จังหวัดภาคใต้ค่ะ
ครับ
เราทำที่นั่น30โรงก็ได้ผลเช่นเดียวกันค่ะคือเด็กสนุกสนาน
ครับ เป็นยังไงฮะ เหรอฮะ
และเด็กก็คอยคุณครูว่าเมื่อไหร่จะมาทดลองวิทยาศาสตร์อีก
อ๋อ อ๋อจะไม่เหมือนแต่ก่อนนะเพราะวิทยาศาสตร์บางทีหลบบางทีกลัวนะโอ้
นะคะ จะไม่เหมือนแต่ก่อน ใช่ค่ะหลบแล้วรู้สึกว่ากลัวนะคะ
ครับผมคุณวาทินีมีเพิ่มเติมไหมครับเกี่ยวกับการวัดผลรวมถึงประเมินผลจากเด็กๆที่ร่วมโครงการเมื่อปีที่แล้วแล้วเป็นยังไงบ้าง
ในการติดตามนี้สพท.มีทีมไปติดตามอยู่ส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ของเขตพื้นที่ก็มีการติดตามของเขาด้วยผลออกมาเนี่ยเขาก็เอาไปจัดกิจกรรม
อืม
ได้ดีนะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้คุณครูที่เข้ารับการอบรมตรงนี้เปลี่ยนพฤติกรรมในการสอนนะคะ
อ๋อเหรอตัวครูเองก็เปลี่ยนนะฮะ
ค่ะตัวครูที่เข้ารับการอบรมใน10 โรง
เปลี่ยนยังไงบ้างฮะ
คือลักษณะจากเดิมเนี่ยกิจกรรมเขาจะเป็นไปตามหลักสูตรของปฐมวัยใช่ไหมคะทีนี้ในส่วนนี้มันจะเป็นกิจกรรมที่ไปทดลองกับเรื่องน้ำเรื่องดินเรื่อง
ครับ อืม
อากาศลักษณะแบบนี้ซึ่งจะมีกิจกรรมที่แตกต่างเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์เข้ามา
ครับ ครับ
มาก
เราจะดูจากตรงไหนว่าโครงการเราประสบความสำเร็จหรือไม่เนี่ย
ในการติดตามเนี่ยปกติคุณครูที่อยู่ปฐมวัยเนี่ยเขาจะมีการบันทึกผลพัฒนาการเด็ก
ครับ อืม
ค่ะอันนี้เขาจะดูว่าเด็กเนี่ยเปลี่ยนพฤติกรรมยังไงก็จะจดการบันทึกไว้นะคะอันนี้เป็นวิธีการของคุณครูซึ่งจะต้องอยู่ตามหลักสูตรของปฐมวัยนะคะ
อ๋อสังเกตพฤติกรรมของเด็กใช่ไหมฮะ ครับ ครับผม
เวลาเด็กเปลี่ยนพฤติกรรม เดือนนี้วันนี้สอนเรื่องนี้พฤติกรรมเด็กเปลี่ยนอะไรและเป็นปัญหาอะไรเด็กคนไหนจะมีการติดตามเป็นระยะระยะเดือนหนึ่งหรือ2
ครับ อืม ครับ
เดือนอันนี้เราก็จะกำหนดให้ในเขตพื้นที่ได้ออกไปเยี่ยมไปช่วย
อืม ครับ
นะคะก็จะดูพฤติกรรมตรงนี้ค่ะ
ครับผมอาจารย์ชุติมาครับการจะเกิดโครงการนี้ได้เนี่ยเชื่อว่าต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายฝ่ายแน่ๆมีหน่วยงานมีบุคคลไหนมีใครบ้างครับที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จที่จะสร้างนักวิทยาศาสตร์น้อยในโครงการนี้
โครงการนี้เป็นโครงการที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบนะคะ
ครับ
ก็คือจะ ทำโดยผ่านระบบเครือข่ายนะคะ
ครับ
คือนอกจากจะมี นักวิชาการที่เข้าร่วมแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
นักวิทยาศาสตร์ท้องถิ่นนะคะ
อ๋อ
ก็จะมีโอกาสเข้าร่วมในการ
ในลักษณะไหนฮะ
เข้าไปในโรงเรียนทำกิจกรรมกับเด็กและช่วยในการตอบคำถาม
ครับ อ๋อ ครับ
บางคำถามซึ่งคุณครูไม่อาจจะตอบเองได้
คำถามเด็กอนุบาลที่สงสัยไงนะเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะฮะอ๋อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ บางทีคุณครูตอบไม่ได้เพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็เปิดโอกาสให้นักวิทยาศาสตร์นะคะในภูมิภาคในท้องถิ่นเนี่ยลงไปร่วมด้วยนะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ
และที่สำคัญที่เด่นมากๆก็คือว่า มีการส่งเสริมให้ผู้ปกครองนักเรียนเนี่ย
อ๋อ
ได้ทำกิจกรรมทดลองง่ายๆกับเด็กที่บ้าน
อ๋อเหรอฮะ
นะคะโดย
โดยเราจะมีคู่มือให้ไหม
มีคู่มือให้มีหนังสือนะคะแนะนำแล้วก็
อ๋อ ครับ อืม
โรงเรียนอาจจะเชิญผู้ปกครองเข้ามาร่วมนะคะแล้วก็กลับไปทำการทดลองต่อที่บ้านได้ด้วย
ครับ อ๋อ
นะคะ และ โครงการนี้มีรางวัลนะคะ
คือยังไงครับ
ก็คือโรงเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้
ครับ
ครบนะคะ คือได้ให้เด็กทำกิจกรรมด้วยตนเองอย่างน้อย20กิจกรรมนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็เกิดโครงงานของเด็กๆอนุบาลขึ้นด้วย2โครงงานเนี่ยนะคะโรงเรียนมีสิทธิ์ที่จะ
ครับ
ทำบันทึก เพื่อที่จะขอพระราชทานป้ายบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทยไปติดไว้ที่โรงเรียนค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
ซึ่งปีนี้เนี่ย เครือข่ายปีที่แล้วที่200โรงเนี่ยเขาขอเข้ามาเยอะแล้วค่ะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นรางวัลอันน่าภาคภูมิใจของโรงเรียน
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วเกิดจากเด็กตัวน้อยๆด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเกิดจากเด็กค่ะ
ครับฟังดูน่าเป็นโครงการที่ดีมากๆที่เราสร้าง ความเป็นนักวิทยาศาสตร์ให้อยู่ในตัวเด็กตั้งแต่ในชั้นอนุบาลในปฐมวัยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เด็กรุ่นนี้เมื่อโตขึ้นไปเขาจะเป็นเด็กที่มีคุณลักษณะยังไงครับทั้งสองท่านมองภาพไว้ยังไงคุณวาทินีมองไว้ยังไงฮะ
เด็กถ้าจบจากอนุบาลแล้วจะขึ้นประถมเนี่ยป .1 ป
ครับ
.2 เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยเขาได้ปลูกฝังในเรื่องของการใช้กระบวนการวิทยาศาสตร์ติดตัวเขา
ครับ
นะคะ
อืม
การจะทำอะไรก็ตามหรือการจะเรียนรู้อะไรก็ตามเขาจะเริ่มด้วยการกระบวนการของที่เขาได้ปลูกฝังมาตั้งแต่เล็กนะคะว่าอาจจะต้องมีการ
ครับ
สืบค้นการทดลองหรือการลองดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะลักษณะแบบนี้
ครับ
อย่างน้อยๆก็ต้องมีพื้นฐานของการคิดการวางแผนอะไรขึ้นมาอยู่ในสมองเขาอยู่แล้วเพราะว่าไปอยู่ประถม
ครับ อืม
น่าจะเป็นเด็กที่เรียนรู้ได้ไวเรียนรู้ได้เร็วแล้วก็ชอบวิชาวิทยาศาสตร์ชอบคณิตศาสตร์
ครับ คิดวิเคราะห์เป็นช่างสังเกตอะไรเงี้ยนะ
ถูกต้องค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะปลูกฝังให้เขาได้ เป็นเด็กที่มีศักยภาพ
ครับครับผมอาจารย์ชุติมาคาดหวังว่าจะเป็นยังไงต่อครับ
นะคะเวลาไปเรียนต่อชั้นต่อไป
ดิฉันว่าโครงการนี้ดีในแง่ที่เป็นโครงการที่เปิดโลกแห่งการเรียนรู้ของเด็ก
ครับ
ซึ่งเป็นการเรียนรู้ที่ไม่มีสิ้นสุดเมื่อไหร่ก็ตามที่เขา รู้จักสังเกตสิ่งแวดล้อม
ครับ
นะคะเกิดคำถามขึ้นมากมายเขาก็จะเกิดความอยากรู้อยากเห็น
ครับ
แล้วก็ เป็นพื้นฐานกับเขาในการที่จะเรียน
ครับ
วิทยาศาสตร์ต่อไป
ครับก็หวังว่านี่เรากำลังปลูกฝังสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นกับเด็กตัวน้อยๆของเราผ่านโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยนะครับขอบคุณทั้งสองท่านครับขอบคุณคุณวาทินีและอาจารย์ชุติมานะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อครับว่ากิจกรรมในวันนี้ที่คุณครูจะได้มารับการอบรมแล้วจะนำสิ่งนี้ไปถ่ายทอดให้เด็กๆตัวเล็กๆนั้นจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้างครับ